ครับสวัสดีครับผม พบกันคือเก่าครับกับอีสานไกลบ้านครับผม วันนี้อยู่สวนคือเก่าครับ หลังเลิกงานเนาะเวลาว่างๆครับผม วันนี้พามาอยู่ มาเบิ่งสวนผักครับสวนผักที่ปลูกไว้เนาะ เป็นจังไรครับผมตามไปเบิ่งน้ำกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเฮาผักเขาเนาะครับนี่ ตรงนี้เนาะ เป็นเฮาน้อยๆครับผม เฮาว่าใหญ่ พอได้ปลูกครับผม เฒ่าแก่มัน เอาไว้หมองเก็บของเนาะพอดีมันเหลือก็เลยขอเพิ่นปลูกครับผม นี่ครับผัก ก่อนอื่นเขาก็จะมาเบิ่ง ทั่วไปเนาะครับเนาะทีนี้เกือบเบิดทุกอย่างที่ผมปลูกไว้เนาะ นี่ก็จะเป็นผักอีตูครับผม อีตูครับตอนนี้ก็กำลังใหญ่เนาะ นี่ครับ ก็มี คนเขา ถามมาหลายอยู่ครับผักเนาะ ผมก็ได้ปลูกที่ทุกปีครับ นี่ครับ กำลังงามครับผม มีผักอีตูมี เดี๋ยวจะพาเบิ่งเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็จะเป็น เบี้ยที่เพาะไว้ครับผม ถั่วเนาะ ถั่วมีพริก อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยของเราป้าครับผม อันนี้จะได้จัดส่งเขาครับ พอมีคนจองมาเนาะ ฟังท่านี้ก็จะเป็นผักบุ้งครับผม กำลังงามเนาะ นี่ครับ ผักบุ้งผักกวางตุ้งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักซีครับผม ซีเล่าเนาะอันนี้จะโจงไว้แถวไหน ที่มีต้นผักซีฝรั่งผมครับเนี่ย อันนี้เป็นผักซีฝรั่งครับ นี่กำลังออกนอเนาะออกแล้วครับแตงนอแล้ว ปลูกไว้ครับผมตั้งแต่หน้าหนาว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักแพรวครับผม ผักแพรวเนาะกินกับลาบ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีต้นมะกรูดเนาะ ปลูกไว้อย่างที่ละครับ เพราะว่าได้ ซื้อเขาครับผักอยู่ ต่างแดนก็สิแพงแน่นะครับเนาะ แต่เฮาซื้อกินก็บางเทื่อมันก็บ่ไหวครับ ก็ปลูกแน่เพราะว่ามันก็ซอยประหยัดได้นะได้หลายครับผม เจ้าก็พวกผักเนาะ อันนี้ก็เป็นผัก หอมเปรย์ครับผม ผักชีฝรั่งเนาะ มาเบิ่งเรื่อยๆครับ มีหลากหลายครับผม อันนี้บ่ทันได้เกิดเนาะครับเนี่ย อันนี้ที่ว่านผักเสียนไว้ครับผม ผักเสียนไว้นี่ครับเริ่ม เห็นสองสามเบี้ยนะครับเนี่ย ตอนนี้ ผักเสียนก็มีครับผม ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นคะน้าครับ อันนี้คะน้าเนาะ ใบ ด่างมันห่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นผักอีเลิศครับผักอีเลิศบ้านเฮานี่เนาะ นี่ผักอีเลิศ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกะเพราครับ กะเพราก็กำลังสิใหญ่ นี่ครับ นี่ปลูก เอาพลาสติกคลุมเนาะ เอาก็จอหูแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ก็เอาคลุมไว้ กำลังสีใหญ่ครับผม ลูกค้าที่ ต้องการรอก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวก็ออกแล้วครับผักเรื่อยๆครับ มันก็เพิ่งเบิดหนาวไปใหม่ๆเนาะ ก็บ่ทัน เฮาก็บ่ใหญ่ครับผมพอดีได้ปลูกหลายเนาะ มันหนาวแล้วมันเฮ็ดยากครับผมเกี่ยวกับพวกผักพวกนี้ ที่บ่ขึ้นเลย อันนี้ก็ ใบกะเพราครับผม กะเพราครับกะเพราหลายเนาะ อันนี้เป็นกะเพราหมดเลย อันนี้ตอบักฮุ่งครับผม ตั้งแต่ปีกายเนาะนี่ ผมปลูกไว้ วันนี้เข้าหน้าหนาวก็เลยได้ตัดครับผม ไม่รู้ว่ามันติดแตกตาบ่เนาะ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่แล้วครับ ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ แต่ปีนี้ไม่รู้ว่ามันจะเกิดมันจะมีตาแทงขึ้นมาบ่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักซีลาวครับผมจงไว้เอาในเนาะเอาไว้ตะวัน เก่าครับ มาเบิ่งฟังนี่ครับผม อันนี้ก็งามแล้วครับผมเริ่มงามแล้ว โหระพาเนาะนี่จะเป็นโหระพาครับผมกำลังสวยงามครับ มีคนทำเขามาหลายอยู่ครับแต่ว่าท่านได้ตัดเนาะ ก็ต้องรออีกจักหน่อยครับผม นี่โหระพาครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเบี้ยกะเพราครับผมนี่เนาะ นี่เบี้ยพริก ถัดมาอีกครับผม อันนี้เป็น ผักกระแยงครับผมนี่เนาะ ตรงนี้มันบ่ทันได้งามดีครับ ตรงนี้กำลังสิเริ่มทางตากันมานะ ผักกระแยงครับแกง ไปแต่แกงใส่หน่อไม้เนาะผู้ใดมักเนาะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น ข่าครับมองนี้ข่าเนาะ เริ่มจะแตกหน่อขึ้นแล้วครับเพราะว่าหนาวผมคงมาตัดออกเนาะ ตัวนี้ จะเป็นเบี้ยผักอีตู้ครับผม นี่ครับ มีอีกหลายอยู่ครับเดี๋ยวตามไปเบิ้งน้ำกันครับที่มีอย่างแน่เนาะ เดี๋ยวพาเบิ้งเรื่อยๆครับ ฝั่งนี้ก็เป็นคะน้าเกินครับผม ที่ตัดไปแล้วเนาะ นี่ก็เหลือแต่ต่อครับผม อันนี้เป็นเบี้ยพวก มะเขือแก่เนาะครับผมมะเขือเทศเนาะ นี่ครับ หั่นไว้ ฝั่งทางนี้เป็นกวางตุ้งครับผมกำลังงามเนาะ นี่ก็น้อยก็จะได้ตัดแล้วครับ ตัวนี้ กำลังงามครับผม ผมจะปลูกไว้ ทุกหม่องครับผม หม่องพื้นที่ว่างเนาะ จะได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้น ผักชีจีนครับผมใหญ่ แก่แล้วครับผมอันนี้ไว้ถ้าเอาในเนาะหว่านต่อครับ ตัวนี้ เราก็จะบ่ได้ซื้อครับผมประหยัดไปได้อีกเนาะ ตัวนี้เมื่อคืนลมมาครับผม ลมเบิดเลยครับ นี่ก็เป็น แปลงคะน้าครับผมที่ตัดไปแล้วเนาะ นี่ส่งลูกค้าไปเรียบร้อยครับ ตากำลังขึ้นมาอีกไหมเนาะ อันนี้จะเป็นผักชีจีนครับ อันนี้ถอนไปเครื่องนึงแล้วเนาะ ถอนส่งลูกค้าครับ นี่ แต่ปลูกไว้เคลื่อนปลูกไว้สำรองเนาะ นี่ก็คะน้าครับผมกำลังตีใหญ่ เมื่อคืนลมแห้งครับผมหักเบิดเลย นี่เนาะ อันนี้ก็ผักซีลาวกันครับผม <coughs> ฝั่งนี้จะเป็นขึ้นช่ายครับตัวนี้เป็นขึ้นช่ายเนาะ ปลูกไว้พอได้กินเลยครับตะไคร้ครับผมเพิ่งลงดิน ยังแห้งอยู่เลยครับ อันนี้ก็ผัก ที่กินครับนี่ผักพริกครับผม ผักพริกลงกระถางไว้ครับผมพื้นที่บ่หลายเนาะ อันที่ผมลงไว้ก็มีแน่แล้วครับเดี๋ยวจะพาย่างไปเบิ่ง ส่วนนี้จะเป็นต้นบักกูดนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นใหญ่แล้วครับ ก็ นี่ครับ พอบริซื้อนะครับผม ใบสดๆเลยต้นใหญ่เติบครับผม กระแบง หมูแบงพวกไปน้ำครับผมเหลือกินน้องก็ แบ่งแบ่งแล้วก็มีขายไม่ยังนะธรรมดาเนาะครับเนาะ เอ่อพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำไป อันนี้ก็เป็นบักพริกครับผมพริกไปเลยเนาะ พริกขี้หนูบ้านเนาะครับผม อันนี้จะเป็นบักทั่ว ทั่วที่ลงไว้ผมทั่วพุ่มนี่ครับ ผมจะลงแถวยาวไปเลยเนาะผมฮอดพุ่นครับ นี่ผมท่านได้ปลูกเลย ไปครับผมตามไปเบิ่งอีกมั่งมองนึงครับผมที่ผมปลูกไว้แล้วเนาะ นี่ที่ปลูกไว้แล้ว ปลูกไว้หลายหม่องครับผม ใหญ่ไปทั่วเนาะหม่องใดที่มีพื้นที่ว่างผมก็ที่ปลูกไว้ หน่อย ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังครับผม นี่เนาะ ปลูกยาวไปหมดเลยครับผมสุดปูน ปลายมือผมบนเนาะ ผมนี่ผมนี่ปลูกบัก เขือครับผมบักเขือบักทั่วเนาะ มะละ นี่เป็นมะละผม นี่เพิ่งลงไปได้ประมาณจากสี่มื้อนี่ครับ แห้งแห้งอยู่ หมดน้ำนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมะละเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นผักปังครับผักปังบ้านเฮาเนาะ ผู้ใดมักกินแกงหอยครับผมนี่แซ่บตัวนี้ นี่เป็นผักปังครับผม นี่เนาะ นี่ตะไคร้ก็ปลูกไว้นั่นครับตัวนี้ ถัดมาอีกจะเป็นพวก อันนี้บักทั่วครับผมทั่วข้างเนาะ ทั่วข้าง ฟังตัวนี้ครับผมต้นพอทันใหญ่ครับผมเพิ่งปลูกไปได้เนาะ นี่ เดี๋ยวพายางเบิ่งอีกครับผม เรื่อยๆครับ อันนี้ที่เป็น ยางดีเลยครับนี่ หางเพิงครับผมตัวนี้ เวลาบักเขือเป็นดอกนี่ครับ ตอมดีขนาดครับตัวนี้ ติด ดกครับผมย้อนเพิงนี่เกลือ นี่ครับ ยาวไปเลยครับผมฮอดพุ่นแล้วครับ อันนี้เป็นบักเขือที่ปลูกไว้แล้วครับผม บักเขือเนาะ นี่เป็นเบี้ยบักเขือครับที่เขาปลูกไว้แล้ว เพิ่งลงได้ประมาณสี่มือครับ สี่มือคือกันเอาเวลาหลังเลิกงานนี่แหละครับเฮ็ด เนาะ กำลังงามครับผมกำลังตั้งตัวได้ นี่ครับ ยาวสุดพุ่นแล้วครับแม่นเบิดเลยบักเขือเนาะ ประมาณร้อยกว่าต้นครับ เพราะว่าผมปลูกปีที่แล้วเนาะ ลูกค้าก็ถามมาหลายบางเที่ย ผักบ่พอครับผม เลยได้ปลูกเพิ่มครับ เกิดกินพร้อมครับผมแบ่ง หมู่แบ่งพวกพร้อมเหลือก็ขายครับผมส่งทางไปรษณีย์เนาะ นี่ครับ เอาครับผม ยังเหลืออีกครับบักเขือผมสิพาไปปลูกบักเขือต่อเนาะ ตามมาเบิ่งนั่นกันครับ เพราะว่า ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว เพราะว่าแดดมันค่ำเนาะครับ ไปครับปลูกบักเขือต่อเนาะ หลังจากที่ มาเบิ่งผักแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็สิพาปลูกมะเขือต่อครับผม นี่ก็เอ่อที่เพาะไว้นะครับ ได้ปลูกไปแล้วครับตัวนี้ แต่ก็ เหลืออยู่ครับที่ปลูกต่อครับผม ปลูกยาวนี่ครับผมตัวนี้ ก่อนอื่นขุดหลุมก่อนนะครับนะ ไปครับ มองปลูกก็บ่หลายครับผม ก็ใช้ปลูกน้ำแบบนี้เนาะ ก็ใช้นี่แหละครับขั้วนี่ขุดเอา ครับผมตอนนี้ก็ ปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะเหลือรดน้ำครับผม เอารดน้ำไปครับผม เอาเปียกๆเนาะ ว่าปลูกเทื่อแรกครับผม เอา ใส่กานี่นะครับหยอด สายยางบ่มีครับผม มันไก่กอกน้ำเนาะ ก็เลย เอาแบบนี้แหละครับง่ายดี เอาละครับผม ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ค่ำพอดีครับผม ก็รดน้ำเรียบร้อยเนาะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ เป็นการใช้ชีวิตครับผมในต่างแดนเนาะ ในเกาหลี หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจเนาะ ก็ค่ำแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ ว่าสิมีหยังมาให้เบิ่งครับ คือเก่าแล้วครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ช่องอีสานไกลบ้านครับคือเก่าแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ